และมื้อนีนก็นจะพามาฮันเขาเปียกปูกล้ามใหญ่อีกครั้ง <c oughs> หลังจากที่ลงคลิปไปก็มีลูกค้าแห่ไปกินบกักร <c oughs> ้าแล้วไปที่เคยไปแล้วเด้ด่าโดนหั่นลองกลับไปไม่เดอ้อตอนนี้ฮันเพินมีผู้ช่วยแล้วกับเพิ่มเต่าเข้าไปแล้วครับห้องว่าได้ไวแน่นอนจุดเด่นของฮันก็นต้องนี่เลยรัาเปียกปูที่น้ำซุปคคุ้นๆเหนียวๆ <c oughs> น้ำซุปก็ว่าหอมแล้วใส่เกียวลงไปให้หอมค่ะของเจนอาจจะสร้างมาเป็นถ้วยน้อยเด้อแต่ถ้ามาแล้วอยากกินให้มันซาแจแนะนน้ำให้สร้างเป็นถ้วยจัมโบ๘สิบพันกีบและตอนมาแบบจุกๆอยู่ันพกก็จะมีผสด เป็นบุฟเฟ่ตแล้วกนมีจเจวกะปิให้พร้อมอย่าลวงว่าเป็นแจ้วซุกี้เด้อเฉพาะขาเปียกกันถ้วยไงและแด้แต่ว่าแอดคนใส่า่ก้นถ้วยฮะนะก็เลยสั่งขนมคูมาจีกใส่น้ำแข็งเป็นตะแซบคากปีเบิ่งเอาเนี่ยแน่นๆจุกๆเลยจ้า กะบอหัวไปมาก,กินข้าบเปียกคือแอดบอโดยเฉพาะข้าเปียกปูนี่นะคันได้กินเฮือนึงมันติดใจและอยากไปกินเรื่อยๆลดได้เบิ่งเจหไ่เฮานี่ครับในก,นกจนแก้มตุยบอกเลยว่าสายยานักเลงตอนนี้บ่ได้มาแบบฟุกๆนะจ๊ะต,ตามที่แนะนน้ไปตอนต้นแล้วอยากให้สร้างเป็นถ้วยจมโบเพราะว่าจะได้ทั้งหมูกรอบลูกสิ้นปูกุ้งส่วนตัวแอดแล้วถือว่าคุ้มค่าสมราคาเลยได้ใส่ขนมครูเข้าไปอีกแห้งเป็นตาเชาา็บคักก่อนเกล้ากันตามไปลองซิมเบิองเดออยูุดีห้านขาเปียกปูกลงตตตอนิสดส กอให้ยังไปแล้วยังเสกกระถาให้ขยดีพอหากสุดใครยยากินก็ไปให้ไวประว่าห้านเพิ่นเปิดตั้งแต่วันจันทร์หาวันศุกร์เท่าน,าน,นั้นเวลาเปิดห่านแม่นเกานมงเคร่องตอนเช้าจนถึงห้าเม,มงเครื่องตอนแรงห่านเพื่อนตั้งอยู่บ้านหัวขวัดเดอ้อถ้าย่านมาบ่ถือก,ก็ให้ม้าตามนี้ตรวนี้จะเป็นเส้นทางหลังตลาดหัวขวัวถ้าเลี้ยวขวานี่ไปหาบ้านมังสายแต่วันเลี้ยว้ายแม่นขึ้นไปหาตลาดเด้อเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขี่ไปซื้อจักน่อยจะเห็นห้านอยู่เบื้องซ้ายมือให้สังเกตเบิ่งดีเด้อรถมักจอดตั้นหน้าห่านะจ กันตามไปลองซิมเบอรงเดอรสชาติแซบหรือบัแซบหรืออยากให้ทางห้านปั๊บปุ่งอี่อย่างเพิ่มเติมแน่ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวแอดส่งข่าวต่อให้